สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำสำหรับน้องๆมือใหม่นะมือใหม่ในการเข้าหมายในการดูหมายนะครับ หมายที่เราจะเข้านะครับ สมมติถ้าเป็นหมายบ่อ ผมแนะนำเลยจุดแรกให้เลือกตีตรงบริเวณมุมบ่อ <coughs> หรือไม่ก็ตรงไหนที่มันมีพวกเศษหญ้าเศษวัชพืช ลามลงไปในบ่อ แล้วก็เป็นพวกที่มีแถวๆมีพุ่มมงพุ่มไม้อะไรประมาณนี้ที่มันยื่นลงไปในบ่อ แต่ถ้าเป็นหมายคลองนะฮะหมายคลอง ถ้าเห็นตรงไหนที่เป็นคลองสุดนะครับ คลองที่มันสุดสมมติคลองเป็นท่อนๆไปเนาะให้เลือกตีเข้าไปหามุมที่เป็นคลองสุดเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นคลองข้างล่างจะเป็นคลองน้ำยาวลงไปเลยนะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นจุดสุดของคลองนะฮะแล้วข้างบนก็จะมีอีกท่อนหนึ่งอย่างเงี้ย เพื่อนๆนะนะ อย่าพยายามไปยืนตรงตรงจุดสุดนะครับเพราะจุดสุดตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็นจุดที่ปลาอาศัยอยู่ ให้เราเลือก มาเข้าช่วงกลางๆนี้แล้วก็ตีไปหาจุดที่คลองสุด นะฮะ โอกาสจะได้ตัวจะสูง นะครับลองนำไปใช้ดูเนี่ยคลองที่มันสุดอย่างเงี้ยปลามันจะชอบไปอาศัยอยู่ตรงตรงสิ้นสุดอย่างนั้นนะฮะปลาช่อนนะนิสัยของเขา ก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับถ้านางน้องมือใหม่ที่มีหมายลักษณะเป็นคลองที่เป็นท่อนเป็นท่อนอย่าพยายามไปยืนตรงท่อนที่เขาขวางไว้นะให้ลงมายืนตรงตรงไหนที่จะตีไปหาตรงที่มันสุดได้งั้นนะปลาจะอาศัยอยู่โอกาสได้ตัวจะสูงนะ ก็นี่เป็นเทคนิคที่ผมใช้ประจำก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ โอเคครับผมอันนี้มาแนะนำหมายเฉยนะครับ